กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคนเลยจ้า มื้อนี้สาวจอยสิพามาเฮ็ดปลานิลแดดเดียวเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเด้อหมดสุผู้สุคนเนาะ ลุงป้าน้าอา ขอบคุณที่มารับชมติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สาวจอยสิมาเฮ็ดปลานิลแดดเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันค่ะ เอาไปชมกันเลยเนาะ มาพี่น้องมาหับชมกันเลย เราก็มีปลานิลอยู่สองตัวพี่น้อง มีปลานิลอยู่สองตัวนะคะ แล่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้วชิ้นหนึ่ง เฮ็ดปลาแดดเดียวกันพี่น้อง ปลานิลแดดเดียว ปลาเราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย เราก็จะมาหั่น หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ ค่ะ เอายาวๆ ก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ เอายาวๆ ก็ได้ แล้วแต่เราชอบชิ้นเล็กชิ้นยาว เสร็จแล้วค่ะ หั่นตามเฮามักเลยเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลาสองตัว ได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็เอาไปต้ม กระดูกก็เอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวเราทำเอาเนื้อไปหมักก่อน เนื้อไปหมักก่อนพี่น้อง มาหมักเครื่องกันเลยพี่น้อง หมักเครื่องปรุงกันเลย มีรสดี ใส่ลงไป ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เกลือหน่อยนึงพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่ซอสพี่น้อง ซอสน้ำมันหอย แล้วแต่ไผมักกินแบบใดเนาะ จอยสิมักกินแบบนี้ เราก็มาคลุกกัน มาคลุก มาคลุก ทำปลาแดดเดียวเลยพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะ เรียบแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เอาไปตากบัดนี้ เฮาก็สิมาตากเลยเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นยอ เป็นยอตากเฮา เป็นสะดุ้งน้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่ายอ มาตากกันเลย ปลาสองตัวพี่น้องเอ้ย บ่หลาย ซื้อมาแต่ตลาด มาเฮ็ดปลาแห้งไว้กิน ก็สิแล้วล่ะพี่น้อง ปลาสองตัวก็สิได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ตากไว้นี่แหละปลาแห้งเฮาก็ได้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย